ลมบ้านเฮาเห็ดธรรมชาติบัดนี้เฮาบ่ได้เป็นปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ผู้เจ้าขาเบิ่งผู้เพิ่นบ่อยากได้เห็ด
ขาย
เพิ่นได้ไปแล้วหาบหนึ่งแล้ว เจ้าสิวางใดนี่ อืมจั่งซี้แหมเนาะ
จะเอถุงนี่ดีเห็นแล้วเอาไปใส่กับนี่
อืม นี่ดอกกำลังอ่อน
อ่า
อันนี้ อันนี้มันก็สิคืออั่นเห็ดบดแหละพี่น้องเป็นนุ่มๆอยู่มันบ่แข็งจักเม็ด
เฮ็ดบดบ่
เนี่ย
อืมๆมันนุ่มดี
นุ่มอยู่นี่ แต่ว่าหั้นได้ต่อยเอาซะแล้วว่าหั้นนี่เว้าใส่เพิ่นอยู่
ต่อยต่อย
ผู้ว่าอยากได้คุ้มต่อยเห็ดงอกงอกอยู่พี่น้องค่ะนี่เป็นไม้ที่
บ่ปาดขามดอกไปปาดอยู่เรือน
อืมอืม ไปนั่งเฮ็ด
โอ้ยได้ไปซื้อเขานี่ได้เป็นสิบกว่าอ้อยก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยซ้ำนี่
โอ้บ่ได้แล้วเป็นสั่งกิโลมันเป็นกรัมเนาะ
เขาขายเป็นกำเป็นขีดพี่น้องอันนี้หู
อ๋อ เนี่ย
เนี่ยเนาะดอกเห็ดว้าว
ดูไหมอืมสวยมากเลย เปีย
ว่าสิบ่เอาเลยอดบ่ได้พี่น้องของกิน
บ่ได้เลยเอา ข่อยรู้จักตั้งแต่เฮ็ดอยู่ในในหม้อแกงเพิ่นบ่แม่นหยังดอก
อืมแกงใส่วิตูแซ่บๆใส่หน่อไม้กระป๋องกระป๋องหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเขาสิแกงไปส่งน้องอยู่ดอกมื้อใดเพิ่นทำงานกัน
อยู่ในหม้อแกง อืม อืม
<laughs> จะไปให้กินอยู่ดอก
นี่เด้อเพิ่น
อืม เขาทำงานอยู่หอนพักเบรกอะอันนี้แกงเห็ดว่าจ้ะ
อ้าจังสุขซ้อนเนาะ
เดี๋ยวสิไปแกง ได้หมกแกงหนึ่งก็พอดีละ
หาเว้าอยากได้แหล้วเนาะ
ว้าว
ได้หลายอยู่เดะ
นี่อยากได้หลายเนาะว่าสิบ่เอาก็ได้มันดีๆอยู่ว่าสิบ่เอาดีบ่า
เออมัน
เดี๋ยวไปเห็นอยู่เขา
บางบางหันบางยามหนึ่งมันหนาวเราก็เลยบ่ได้นั่นมันซื่อดอก
เออ มึงไง
อืม
ป่านนั้นว่าสิบ่เอาเออไปเบิ่งอยู่อันเขาว่าลั่นเมื่อวานเมื่อก่อนไปซื้อเนื้อ
อืม
ที่หลายสิตายสามอ้อยเก่าๆ
มันแค่ hundertfünfzig กรัมหรือ zweihundert ไม่ใช่ติ
สองสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบกรัม
อืม
พี่น้องเพิ่นน่ะไปเบิ่งเพิ่นน่ะอื้อเอาเอา
นี่เลยคุณ ได้แล้วค่ะไม่เอาเห็ดนะคะ
ธรรมชาติจัดสรร คนบ่เอาเห็ดได้ถุงยางใหญ่แล้วพี่น้อง
ไม่เอาเห็ดนะคะ
ขนาดว่าบ่เอาเดินโซสิตั้งใจมาเก็บมันจะว่ามันสิเหลือบ่ป่านี่
ไปไปพูดไปพูดลงไปพูดลงไปพูด
<laughs> ไปแถวไหน ลงลงลงไป
ลงไปพูดไปงงพูดออกพูด
แล้ว ห้ามเหลือเกินนะ
ห้ามเด้อใส่เดี๋ยวมือถือ
ห้ามเหลือเกินถือถือได้ก็เอาทำนั่นเด้อเอาทำซื้อได้
เอาจำถือกับบ่บ่เอาจำที่ว่าไม่ไหวเด้อค่ะ
อืม
มาทีนี้ ก็เนาะงามกระดอกกระเดี่ยมาทีได้เป็นโลทั่ว
ได้ แปรโลแล้วมันเบาเนาะ
งามกระดอกกระเดี่ย มันซื้ออ่อนๆใช่ไหมบัดนี้
อืม
เอาลงไปหนสุดไปหนหกหก ยางตามทางเราไปอยากพายางตามฟ้ามันสิเอาเอาเมื่อบ่ไหว
ลง เบิ่งปลาเด้อพี่น้องปลาก็แปนแปนจั่งซี้ล่ะ
ปลาทำ ปลางามปลาธรรมชาติใช่ล่ะ
อืม
นอนบ่หลับพี่น้องได้เข้าป่าเลยมันแห้งแห้ง เป็นเมื่อหอกตอน
มันมันหม้องนี้แต่หม้องเราเก็บงวดสุดท้ายบ่อนที่เราออกไปนั่นข้างข้าง ข้างข้างๆต้น
โอ้
เออ ตรงนี้เนาะ
ยพี่น้อง ตามมาสิ รอบจะไปคือเขา
อย่าให้จื้อเถาะอันนี้จื้อแล้วมันสิบ่ได้มากับเจ้า
เจ้าแล้ว
มันสิมาผู้เดียว มาผู้เดียวก็เก็บตะลองข้างเด็กกับถนนกับพญาหอนเจ้าก็เห็นตัว <laughs> โอ้ไม่เฮ็ดปานคำพี่น้องอยู่ไสก็หลายมันน่ะ เต็มอยู่ อย่าจะว่าซ้ำเด้อวิดีโอนี้วิดีโอใหม่สดค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดซ้ำเด้พี่น้องเฮ็ดมื้อนี้แหละวันที่หก
อืม
แล้วตอนสี่ถ้าแม่เบิ่งกับแม่กับน้องสองที่เป็นผู้เด็กงานบาป่า
มันยุบแล้วนี่เห็นไหมนี่มันยุบแล้ว
เอ้ย ที่ไปยกหยังเกิดใหม่
ไม่ใช่ฮาริมัตแต่แม้พูดถึง
อืมพูดไปของกู เห็นบ่ผู้เขาบ่พอผู้เขากินมันบ่พอเทวดาเพิ่นบ่ให้พอ
<laughs>
ผู้เขากินเขาเฮ็ด
หมดอัน เขาเจะว่าไปอยู่ไสบัดติ
เอาอยู่ไสคืองามแท้ว่าซั่น
เออ
บอกเขาไปบ่พอ
มัน พี่น้องใหญ่ข่อยบ่เคยเป็นจั่งซี้ใหญ่ข่อยบ่เคยว่าสิพาข่อยย่างนำหนทาง มื้อนี้พาข่อยย่างนำหนทาง
ข่อยย้านน้อง
<laughs>
พี่น้องพี่น้องเขาสิพาถ่ายวิดีโอของทางแล้ว
อืม
โอ้ พี่น้องที่เห็นบ่ของทางเลยเนี่ย
ก็น่ะ ถือเป็นการย่างป่าเด้อบ่ได้เจาะจงหาเห็ดเด้อค่ะเด้อเว้าตรง
การย่างออกกำลังกาย อือฮึ
เห็นก็เอาบ่เห็นก็ไม่เอาแล้วเนาะมันก็บ่เห็น
เออเห็นก็เอาเด้อเห็นคุณน่ะเขาสิย่างตกเห็นทางย่างฝรั่งเขาย่างย่างกับหมาหมู่น่ะเออจะเอ๋เขาเจ้าอยู่นั่น
เออ อืม
บ่เห็นพริกเขายุ่งกันฝรั่งบ่เห็นเบิ่งพุ่นน่ะขนาดย่างค่อนข้างนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เห็ดอะไรเออ
งาม
อืม
พี่น้อง บ้านเฮาค่อยมีบ่ใบไม้แบบนี้ หึ
มีนก็มันไม่มันไม่มีต้นไม้ผลละลายนะ ต้นไม้แล้วว่ามีผลละลาย
พี่น้องเอ้ย
พอสิได้เบิ่ง
มึงไงพุ่นน่ะ นี่มองนี่ซิปลินดอกใหญ่ไปเอามันบ่
ฮาริมัดจังเห็ดขอนสน เห็ดขอนสนเฒ่าเบิดแล้ว
พี่น้องเขาจะมาใส่เบิ่งเด้อเขาจะเอาไปนี่ที่สิพ่อหยังบ่
ตรงนี้เหรอ
มองนี่แล้วก็เอาไปขึ้น
ไปว่ามันทางผลบ่แม่นติ
บ่คุณทางคุณปักไปคุณขับเลย
ไปพุ่นละปะมันจังค่อยบ่ได้มันหั่น
บ่สิเบิ่งซิปลินดอก
หมุนป้าอีกแล้วน่ะ
ดอก สิเบิ่งซิปลินดอกใหญ่ซื่อๆปาดสีนี่นี่ก็เฮ็ดยาได้พี่น้องเด้อนี่
อืม อู้
นี่ก็เฮ็ดยานี่เพิ่นปลูกสามปีเขาก็ได้ซ้ำนี่หนึ่ง นี่ สามปีแล้ว
เป็นอันนั่นบ่เฮ็ดอันนี้บ่ ที่ไทยบ่หันบ่
เออ ก็เพิ่นเพิ่นได้สามปีแล้วเลยไง
เออมันสามปีกันขอนอยู่หม้องเก่ามันก็นั่นอยู่แล้วเนาะ ย่านแต่เพิ่นมาใหญ่ ขนของออกขน ขนไม้ขน
เฮ็ดทานพี่น้องสาวเสริมมาเอาเด้อเฮ็ดทานเจ้า
<laughs>
พุ่นน่ะ น่ะเฮ็ดทาน พี่น้องเฮ็ดทาน นี่ก็เฮ็ดทานอยู่
เพิ่นนั่นเบิดละเฮ็ดทาน
ดอกเฮ็ดทานพี่น้อง อืม
เฮ็ดทานนี่มันก็ขาโพดขาเหลียเนาะ
นะคะ นี่เป็นเฮ็ดทานพี่น้อง เออ ขามันใหญ่ พาเดินป่า
นี่เห็ดอะไร
อย่าไปลึกเด้
ไม่รู้เลย
ถ้าไปยังทาง
แจดพอเห็ดดิ
อืม
ยางมาเนี่ยมันก็พอเราแต่มองมันมีเนาะ
อันนี้ตอนหนาเก็บเห็นไหม อันนี้นุ่มตุปุติปิอยู่
เฮ้ยยังมาบอกคนอยู่ เฮ้ยนายไรพี่น้องเลย
ขามันผุดอะผุดอะให้บอกผุดอะ
อืมเก็บเก็บโลด
อ๋อเห็ดแดง
เก็บตัว
อืมเห็ดแดง
เพีย
พี่น้องเอาดูเอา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 
แล้วแต่เจ้า
ไปที่นี่พี่น้อง
แต่ว่าถามผู้ใดดิเอาคือบ่เอาเอาพะนะ
พี่น้องเห็ดแดงบ้านเฮาเด้อนี่
อืม
นี่เห็ดกอบ้านเฮา นี่คือปลิง โอ้ย เอาบ่เอาเอาบ่เอาเอาเอา
ดูสภาพอากาศนะคะ
ปลูกย่างมันนี่ก็แม่นบัดนี้
ลงไปข้างบนเออข้างล่างนะบ่ นั่นน่ะบอกคนที่พี่น้องบอกคนใหญ่ลงไปเลิกเด้อแหละพะนะว่ามึงเจะของยางดุมดุมลงไปพุ่น กูละเงือดละเงือดยางดุมดุมลงไปยายลงไปเลิกเด้อ
มึงแน่นี่นะ
อดได้ที่พี่น้องบ่เพียพูดอ่ะ
คุณน่ะคุณน่ะก็หนาเธอคุณน่ะคุณน่ะปึ๊บนั่นนี่เนี่ยบ่หวัน
เห็นอยู่
พี่ น่ะ
ที่เก็บ พูดอ่ะ
นี่ดอกใหญ่งามคัก
อืมเก็บ
บ่เธอละเก็บ
โอ้ยเอา
โอ้ย
เคยมีบ่เฮียงกันเก็บเห็ดเอา
พี่น้องพี่น้อง ดอกเห็ดพี่น้อง
เพีย ดอกเป็นดอกขาเป็นขาพระเจ้าค่ะเพีย ว่าเป็นอย่างที่อันอันย่างกายกะหลายเด้พี่น้องอย่าเสว่าเด้อขออภัย ขออภัยหลายๆเด้อ
จุ่มสองอันน่ะ
มันบ่สองหรอกมันหกพุ่นละแย่ เอ้ยกูละเงิดหลายสองพะนะพี่น้องเบิ่ง แย่ข่อยเห็นตาบ่นี่เบิ่งแน่หก หกดอกกะว่าสองแหมพุ่นน่ะ เอาเอาลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดขาน้ำก่อน
นี่หลายเห็นแบบ มึงขาสั่งเหมือนที่ขาคนอย่างนี้คือแบบ เพี้ยน
ขายังกับขาตัว
ขาคนหรือขาสั่งอะไรคือแบบ
ขาเจ้าล่ะ
ที่อยู่ด้วยเลยที่อกมันฟูเลยที่ดูที่เดียว
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ว่าเก็บใจว่าพี่น้อง
เจ็บใช่ไหม ปวดโพ่เนาะ
พูดพูดอ่ะ
ดอกใหญ่คักเนาะพุ่นน่ะป๊าดตัว ไม่ชมความงามของเธอนำ
มึงยกขาเนาะกดเก็บบ่ขาคุณอ่ะ
ป๊า ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่น
ไปโหลด
เอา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 
บ่บ่
เอา
คุณนะบ่เอาสิ
โอ้ย
คุณนะพี่น้องเฮ็ดคุณนะ มีแต่เฮ็ดมีแต่เฮ็ดพี่น้อง
นั่นว่าที่บ่เอา
คุณนะห้ามคุณนะคุณ
เพียเจ้าเฝ้า
เออเอาโลด
ป๊าด เอา เน่งกัน เอา
มีกันเก็บ
เพียแล้วมันขาเนี่ย
อืม เอาอีก เอาลงไป
เพีย
เฮ็ดกูที่ว่าสู ทุกปีจูมาหากูบ่มีได้อีหละ
อืมฟ้าวเอาเด้อปีหน้ากูสิบ่เกิดเด้เพิ่นสิว่าจั่งซี้ล่ะ เพี้ยนะเย้ข่อยย่างกายเห็ดพี่น้อง เย้ข่อยย่างกายเห็ดโอ้นี่ก็ปล่อยไว้นี่แหละเนาะ ปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อไว้นี่แหล้วเจ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ย แม่นติ สร้างว่า เพี้ย
อันว่าแวบๆลืมเปิดกล้องพี่น้อง
เว้าจนว่าจบม่วนติ เดี๋ยวมารีเพใหม่ติ
เหลือใจคักเลยพี่น้อง
อืม
อันว่าแวบๆลืมเปิดกล้อง
เดี๋ยวมารีเพใหม่
ไม่เลยนี่
จำความเก่าบ่ได้ซ้ำ
บ่ลืมแล้ว
เพี้ย เอา โอเคค่ะ พบพ้อกัน next video เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า